ไม่ใช่
เฮ้ย พอได้แล้ว
ช่องทางเอ ดี พี Production นะครับ เออ เรื่องวันนี้เราจะมาสร้างตัวละครผึ้งกันนะครับ
ฮะ
เออเฮ้ยทางทางกับ
สร้างสร้างนานหรือยัง
ยัง
เพิ่งสร้าง
มาสร้าง สร้างสร้างผึ้งมาแล้วนะ แต่ทางหลังก็ลบแล้วก็สร้างให้คุณดูดูใหม่
เกมอะไรเนี่ย เกมอะไร บอกท่านผู้ชม
แท็บ เอานี่มาต่อที่ทางหลังชอบเล่นเออ
อ๋อเกม TABS ชื่อเต็มๆชื่อว่า จำไม่ได้
ออโทโรโบเฮ้ยแมวน้ำ
ไม่ใช่แล้ว เออ เอาเร็วๆเร็วๆคนคนดูรอดูอยู่
เนี่ย แล้วก็สร้างตัวละคร
แล้วนี่มีตัวอะไร ตัวอะไร
แล้วก็จะมาสร้างสร้างตัวละครผึ้งนะผึ้งกันนะครับเออเฮ้ยทางไหนก็พูดเออทำไมวะเนี่ยเออเดี๋ยวเราไปดูกันสร้างกันนะครับ
อืมอ่าอ่าสร้างเลยสร้างเลย
อันนี้เป็นทางถังโหลดมาใหม่นะครับ เป็นเวอร์ชั่นแบบสร้างตัวละครได้เลยเดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ทางกากาอัดตัวละครกาอัดวิธีโหลดที่สร้างตัวละครได้เลยลบผึ้งตัวเก่าก่อน
สร้างตัวละครได้เอง
ผึ้งตัวเก่าแล้วก็สร้างผึ้ง
เราจะสร้างใหม่ให้หมด ใช่ไหม
ใช่ นี่
พ่อขอนั่งใกล้ๆด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเสียงไม่เข้าไมค์
ใช่ แล้วผึ้งก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ
อันนี้มันคนนี่
ตอนแรก
มันเป็นผึ้งที่ไหนแล้ว
เดี๋ยวทำถังจะไปปรับแต่งมัน
อ๋อ เราต้องมาติดกับปีกให้ผึ้งก่อนนะครับ
มันต้องเป็นชุดสิเนาะ
นี่ อันนี้
มันทางหาจำได้ว่ามันมีชุดผึ้งนะ ไหนนะชุดผึ้งชุดผึ้งชุดผึ้ง
ทำไมคิดยังไงถึงทำเป็นผึ้งเนี่ย
ก็ทำถังจะทำสัตว์ไงเฮ้ยยังไง skin ผึ้ง
มันดูมันตลกยังไงไม่รู้ว่ะ เหมือนเด็กใส่ชุด นอนยังไงไม่รู้
<laughs> ก็เอา
อันนี้เราก็สามารถปรับแต่งแล้วก็เพิ่ม damage เพิ่มเลือดของเราเองได้เลยใช่ไหม
ใช่ เอาหน้านี้ไป เอ้ยเอากูไปกูไม่อยากแต่งตัวน่ารักอย่างนี้ไอ้แซมโอเคโอเคก็ได้
อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดหรือเปล่าเนี่ย
เออไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ล่าสุดเลย ไม่รู้ <laughs> น่าจะเป็นใหม่ล่าสุดแหละ เพราะว่ามันสร้างตัวละครได้เอง เพราะก่อนหน้านี้เราเล่นแบบธรรมดา
เอา ฮะ เราก็ต้องหาเสื้อให้มัน
โอเค
ไข่มันไม่ต้องเป็นสีแดงเงี้ยไข่มันต้องเป็นสีเหลือง
ผึ้งของเราก็
ต้องต้องหาชุดที่มันเรียบๆหน่อย
ตลก ออกจะตลกตลก
ตลกหมูกระทะ
เพราะว่าผึ้งของเรามันขายาวเหลือเกินนะฮะ เอาใส่กระโปรงก็ด้วย ใส่กระโปรงได้ด้วย อันนี้ชุดอะไร
ตัวนี้อะไรมาเป็นมอมมี่อ่ะ
เออ อ่ะ อ่ะ
อ่าปรับให้เป็นสีเหลือง
อันนี้จะออกสีจะออก
เหลือง
กลมกลืนหน่อย เออ สีอาจจะออกเหลืองๆ เออ เออ อ่ะ เออ
เดี๋ยวประมาณนี้ เป็นแบบมอมมี่แล้วก็ทางถังต้องหาแบบที่มันเป็นแท่งๆมัน
โอเคโอเค อันนี้อะไร เออเปิดตาไว้หน่อยจะได้มองเห็น
ไปแบบ
เฮ้ย มีกรงนกอยู่บนหัวด้วย
ทางเราต้องหา
ใส่อะไรไว้บนหัวดี
ให้ทางหาอันนี้เป็นสีหัวด้วยว่ะ ปรับให้เป็นสีเหลืองอ่ะ
นี่เราก็จะสามารถปรับสีได้ด้วยนะฮะ ยังไม่บอกคนดูเลยว่าปรับอะไรตรงไหน
ก็คลิกเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างเงี้ย ปรับสีกดคลิก แล้วขณะเอามอมมี่ออกดีกว่ามันก็ได้เห็นหน้าสีเหลืองแบบชัดๆ
อ้าวแล้วขากลายเป็นสีชมพูอีกแล้ว
สีแดง ต้องหากางเกงให้มันอะ กางเกงแบบเรียบๆนี่ไหมกางเกงแบบเรียบๆ
ว้าว ดูสุภาพเรียบร้อยดีกางเกง สีเหลือง
แล้วรองเท้า
โอเค อะไรอีก รองเท้า ผึ้งอะไรใส่รองเท้า เอารองเท้าแบบน่ารักน่ารักหน่อยสมกับเป็นผึ้งหน่อยดิ
หรือข้าวไม่ใส่แล้ว
เออมันมี มันมีแบบไหนอ่ะ มีแบบไหน
นี่อย่างนี้เลยไหม แล้วก็เป็น
เออ อ่ะ แล้วแต่ เอออ่ะ
เนี่ย
อ่ะ อ่ะ
แล้วก็แขนมัน แขน
แขน แขนต่อไปแขน อาร์ม นั่นแหละ
อามีแขน มันก็ไปตรงชุดแต่มันก็ได้มีเสื้อแบบแขนด้วย
มีไหม อ้าว
มันก็ได้มีแขน ไหนว่า ผึ้งอะไรเป็นอย่างเงี้ย เอาเซฟที่มีแขนอย่างเงี้ยเลยแล้วมือก็เอาสีชมพูไปแล้วกันนะ
โอเค
แบบ แบบ
ผึ้งตัวนี้ก็จะออกรูปร่าง
ทางถังต้อง
เหมือนมนุษย์หน่อยนะฮะ
ทางถังต้องหาแท่งๆบนหัวมันด้วย
ไหน
นี่
อ๋อ เออ ใช่ โอ้โห หายากมากอ่ะ เพราะว่า เพราะว่าหนวดมันเป็นสีดำใช่ป่ะ เขามันเป็นสีดำใช่ป่ะ มันก็เลยมอง
อยู่ตรงไหนวะ
มองไม่ค่อยเห็นไง
มันอยู่ตรงไหนวะ
เพราะว่า background มันก็สีดำเหมือนกันนะ พื้นหลังสีดำ
นี่อันเนี้ย
ใช่ไหม แล้วทำไม
เนี่ย B E E E bird ผึ้งเนี่ย
บี ผึ้ง ไม่ใช่ bird ผึ้ง บีผึ้ง
B
เอาทำไมทำไมมองเห็นนะ
B
ทำไมพ่อมองไม่เห็นวะนะ
เนี่ยอันเนี้ย
เออ ตาดีมาก บีผึ้งนะฮะ
เดี๋ยวทำหาตั้งชื่อก่อน
อ่า ค่อนข้างที่จะหายากหน่อย เพราะว่าสีมันดำเหมือน เหมือน background เลย ตั้งชื่อว่า
แล้วก็ B
อีอี
E E bird ผึ้ง
อืม บี ผึ้ง ไม่ใช่ bird ผึ้ง บีผึ้ง
B B ถ้า bird มันนก
อ่ะ save save
เดี๋ยวทางหางขอปรับอะไร
อันนี้ก็จะมาปรับเลือด
เลือดสักเจ็ดสิบห้า
ว้าว ขนาด
ศูนย์จุดสาม
เฮ้ย เล็กจัง
แล้วนี้ก็ศูนย์จุดสามด้วย
นี้น้ำหนัก
ศูนย์จุด สาม
อ่า
กัน
อันนี้ต่อไป speed
speed ต้องเร็วหน่อยนะ ห้าสิบ
โอ้ เร็วมาก Attack Speed โจมตีเร็ว
ใช่ เอาสัก สี่ ใส่จะไปจำได้ต้อง
โจมตีเร็ว
ไม่ต้องเอา
นี้ อันนี้อันนี้
damage
อันนี้พลังโจมตี
เจ็ดสิบแปด
damage โอเค อ่ะ
ปัญหาก็จะเพิ่ม skill พิเศษให้มันด้วย
อะไรอีกอะ
ผึ้งก็ต้องบินได้ใช่ไหมล่ะ
นี่ไง
นี่
โอ้สุดยอดไปเลย
แล้วผึ้งก็ต้องโกรธด้วยใช่ไหม
ทำไมหน้าตามันตลกจังเลยวะผึ้งตัวนี้
มันก็ต้องมันก็ต้องโกรธทุกคนที่ ไปยุ่งรังของมันแล้วจากดูดน้ำหวานธรรมดานะกลายเป็น กลายเป็น
เป็นไร
ดูดเลือดแทนนะครับ
โอ้โห นี่มันผึ้งซอมบี้ชัดๆเขี้ยวนี่งงเลย
นี่ ใช่
ไม่มีอาวุธไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่เป็นซุปเปอร์ชาวนาให้กับมัน ซุปเปอร์ชาวนา
Okay.
อะไรคือซุปเปอร์ชาวนา
เนี่ยมันทำท่าแล้วซุปเปอร์ชาวนา
อืม
ผึ้งดิ แล้วทางถังก็ต้องไม่เอาผึ้งธรรมดาเนี่ยมันต้องเป็นผึ้งที่
ผึ้งอะไร
ทีนี้ นี่ต้องเป็นผึ้งซาตาน
เออ
ต้องตาอย่างนี้
อ่าโอ้โหตาแบบไม่มีตาดำ ตาเหมือนซอมบี้เลย
ราคาห้าร้อยแล้วกันนะ
โอเค
ถ่ายรูปด้วยผึ้งยิ้ม
ยิ้มหน่อยผึ้งเอ้ยเอาเอาตรงๆดิเอาตรงกลางดิเออ
ยิ้ม
ถ่ายรูป
แรง
ทำบัตรประชาชนก่อน
โอเคแล้วก็
เซฟ โอเคเราก็ได้ผึ้งน้อยมาแล้ว
แล้วเราก็ต้องทำนี้ด้วยเออเป็นกลุ่ม
อะไรอ่ะ
แล้วก็เอาผึ้งมาวางแล้วก็
อ๋อ อ๋อ
ไป แล้วก็ไอ้ไอ้เอาตัวละครที่หลังสร้างแล้วมารวมด้วย ไป
โอเค
เบิ่ม
อยู่ในไหน
โอเค แล้วก็เข้าไปตรงนี้
Okay.
ปั๊บ
แล้วก็
แล้วหางจำได้ถ้าจำไม่ผิดนะต้องกดตัวบวกตรงนี้นี่ไง ตัวบวกแล้วมันก็มีให้เอาเลือก เลือกมาเลือกเลือกมา
โอ้โหทำไมหลายอันจัง คืออะไร
แล้วไหนคือ ที่ผึ้งเรา
อันไหนผึ้งที่นั่นไง
นี่ไง ทำหาใส่ซุปเปอร์ชาวนาให้มันนะ มาใส่
แต่ตานี่น่ากลัวมาก
ดูดูตา ผึ้ง น่ารักทางผักก็ให้มันทดทดสอบสู้
อ่ะจะทดสอบดูสิจะสู้กับตัวไหน
สปาร์ตัน
โอ้โหสู้กับสปาร์ตันเลยเหรอ แต่รู้สึกว่าผึ้งจะพลังเยอะกว่านะ โอ้โหทีเดียวตายอะครับคุณผู้ชม
ก็ทำมาใส่ซุปเปอร์ชาวนาให้มันไง
โอ้โห
ในดูผึ้ง
โจมตีแบบสายฟ้าแลบเอาเหล็กในเสียบเข้าไปที่ท้อง
แล้วต่อไปสู้กับมิโนทอร์
Okay.
หลับไหม
ไม่ไม่ได้หลับตอนนี้สู้กับมิโนทอร์เนี่ย
อืมหือสู้กับควายป่าเอ้ยไม่ใช่วัวกระทิง
ใช่ก็คือมิโนทอร์แหละ แล้วทีนี้เราก็สองสู้กันเลยครับถามถามว่าจะพูดอะไรก็ลืมไปแล้ว เออถามถามนึกได้แล้วคลิปนี้เป็นคลิปที่เราอัดเกม TABS ครั้งแรกเลยนะครับ
เวอร์ชั่นใหม่ใช่ไหมที่เราเพิ่งโหลดมานะ
ใช่
โอ้โห
<coughs> ต่อยมิโนทอร์
มันมันแรงจังมันเอาเปรียบคู่ต่อสู้วะเนี่ย
เมื่อกี้มันดูดเลือด
ไปไหนละ
พลาดแล้วปะ
<laughs>
ไปไหนล่ะ
ไปไหนละผึ้ง ผึ้งหาย
ผึ้งน้อย
ผึ้งน้อยแสนน่ารัก
เดี๋ยวเราไปด่านอื่นดีกว่ามันก็ได้กว้างๆนะด่านอื่น
อ่า จะเอาแต่แบบที่มันโล่งๆอ่ะมันจะได้เห็นประสิทธิภาพในการโจมตีหน่อย
ลูกไม่หรอของแม่น้ำนี่ไหม ด่านได้ไหม
เอออ่ะอย่างนี้ก็ได้
แล้วต้องกดเพิ่มมาอันนี้กัน ปั๊บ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  แล้วนี่คืออะไรรีใหม่เหรอ
ไหน reset ใช่
แล้วเราต้องกดตรงไหนนะเพื่อ save พวกนี้ อ๋อกดตรงบวก ก็ save มั้ง
เออพ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผึ้งน้อยอยู่ไหน เด็กให้สู้กับสปาร์ตันที่ถังถังสร้างเอง เนี่ยเดี๋ยวสปาร์ตันที่ถังถัง
อืม
สร้างเอง ถังถังลืมแล้วว่ามันโดนเรียกตรงไหนนี่คือสโลว์
อ่าเป็นการดวลกันระหว่างสปาร์ตันที่ถังถังสร้างเองกับผึ้งน้อยน่ารักที่ถังถังสร้างเองเหมือนกัน ทันได้กระพริบตาเลยนะฮะ ผึ้งก็โจมตีเข้าไปที่สปาร์ตันของ
เลย ลองให้มันสู้กับ นี่
เจอ เอ เค เป็นไง
ทหาร
เออปืนยังยิงไม่ทันนะครับโอ้ยเอาเอาเอา
อ้าวแต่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 นี่ชนะนะปืนยิงแสดงว่าเพิ่งตายก่อนนะ
ดูดิ เออใช่ลูกปืนเร็วกว่า
สู้กับ
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
อันนี้คือพ่อมันที่ถือต้นไม้พ่อแบบนี้
อ๋อ
เอาแต่ปืนชนะอ่าแต่ปืนชนะนะ แล้วให้มันสู้กับเจ้าของพลังสเปอร์ชาวนาให้ฉันถามว่าถามถามต้องไปปรับเพื่อให้มันมาแข็งเก่งวันนี้วะเพราะเรากระทำคอนเทนต์พึ่งให้มันให้มันไม่ตายเยอะอะ ต้องทำให้มันแข็งแกร่งกว่านี้ ผึ้งราคาห้าร้อยบาท ต้องทำให้มันแบบเลือดเลือดเยอะ
อ่ะอันนี้เราก็จะมาปรับ พลังของผึ้งให้เยอะขึ้นกว่าเดิมนะ
เลือดสักห้าร้อยแค่นี้แหละ
เราจะไม่ให้ใครชนะผึ้งได้เลย
แล้วก็ถ่ายรูปผึ้ง
เพราะผึ้งคือพระเอกของเรา
ถ่ายรูปผึ้งอีกที
ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปติดบัตรก่อน
มันห้าร้อยบาท ถ่ายรูปติดบัตรประชาชน ไป โอเค นี่ แล้วก็ไม่ให้ผึ้งแพ้ใครทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งหมดโลก นี่แล้วก็เอามาเลยนะครับ กองทัพคนป่าอุปลูป้า คนป่าอิสเดเดริว
ไอ้นี่มันช้าง
แล้วนี่คืออะไรล่ะ
นี่คือ อะไรวะ นักรบ
คนป่า อุปลูป้าทางทางบอกแล้ว ให้มันสู้กับผึ้ง ของเรา ทางถามมันเอามาทีเดียวไม่ได้เลยหรือไงวะเนี่ย โอเค
โอเค วางผึ้ง ผึ้งตัวเดียวเลยเหรอ
ตัวเดียวแหละ
อ่ะลองดูดิ
นี่
เราจะมาทดสอบความสามารถของผึ้งน้อยน่ารักของเรา
เดี๋ยวดูหน้าผึ้งก่อน
โอ้โห
ผึ้งเป็น ผึ้งเป็นทีมสีน้ำเงินครับ
ไป เริ่มกันเลย โอ้โห ทางกระเด็นครับ อืม ไม่มีใครสู้ได้หรอก
เลือดกี่วะทางหาจะไม่ได้เลือดห้าร้อย
เลือดห้าร้อย
เออ
ใครจะไปสู้ได้
ผึ้งอยู่ไหนวะตอนนี้
ไปไหนล่ะ
ไม่รู้ ถามว่าผึ้งมันต้องไวกว่านี้วะนี่มันช้าเกินไปทางหาเรื่องเรื่องมากจริงๆต้องมานี่ไว้ทางถากาไว้สักห้าสิบเลย
เฮ้ย ไวๆว่ะ ตอนนี้เราไวเท่าไหร่
ไว้สี่ ใช่ไหม
จำไม่ได้
สี่
เออ โอ้ห้าสิบนี่ดูไม่ทันหรอก สิบก็พอแล้ว เออ
ถ้าหนึ่งร้อยนี่ยิ่งไม่ทันอ่ะลองทดสอบดูก่อน เซฟอายุหลายพันปีอะ มาสู้กับนี่ไหม พึ่ง
อะไร
สู้กับ
อันนี้คือตัวอะไร
ไม่รู้ ให้ลุมมันแล้วกัน
โอ้โห มาทั้ง minigun มาทั้ง sniper เอ เค จัดมาเต็มสูบเลยครับ
เนี่ย
ทั้งโล่ ไม่มีใครปราบผึ้งตัวนี้ได้นะฮะ
พึ่ง เอามีคนปราบได้ ที่ทีมสีน้ำเงินแต่เมื่อกี้มันขึ้นทีมสีแดงชนะแสดงว่ามีคนปราบได้ นั่นหาก็เอาอะไรดีอ่ะ เอาผึ้งมันเหาะ
สโลได้ไหมสโลได้ไหมจะได้รู้
กดได้นะ ทางหางแต่ไม่ได้ว่ากดสโลว์กดตัวไหนกดตัว G เหรอ G จริงด้วยตัว G เนี่ย
มาลองสโลดูที่จะได้เห็นภาพการต่อสู้ชัดๆเออ อ่ะมาดูอีกตาสุดท้ายแล้ว ตาสุดท้ายเอา
ไหนครับจะไม่เห็นเรืองๆของผึ้งเลย แพ้
อ่ะตาสุดท้ายแล้วเอาจะทดสอบไงเอาจัดเต็มเลยจัดเต็ม
สเต็ม
เอาให้แบบเป็นกองทัพเลยอ่ะถ้าผึ้งอ่ะ ผึ้งตัวเดียวดูที่ว่าจะต่อสู้ได้ไหม
ต้องเอาไว้นี่มาก่อน จัดเต็มเลยนะ
เอามาแบบกองทัพสหรัฐเลย
จะจัดเต็มเลยใช่ไหมได้ จะจัดเต็มเลยใช่ไหมให้มันสู้กับซุปเปอร์ชาวนาเจ้าของพลัง
อะไร
เจ้าของพลังซุปเปอร์ชาวนาไง นี่คือเจ้าของพลังซุปเปอร์ชาวนา
อ๋อ ผึ้งตัวนี้ไปเอาพลังจากตัวนี้มา
ซุปเปอร์ชาวนา
อ่า
ซุปเปอร์ชาวนา
นี่มันซุปเปอร์ไซย่า
นี่มันซุปเปอร์ชาวนา คอยบอก
นะ
เฮ้ย Blue Victory พึ่งชนะ
ไม่ใช่ Red Victory
อะไร
ผึ้งแพ้ โอ้โห เยอะขนาดนี้
อ่าลองหนึ่งหนึ่งดูดิตาสุดท้าย
ผึ้งก็แพ้ตามเคย เพราะว่ามันปล่อยพลังได้ไงตัวนี้ เฮ้ย
ยา
เฮ้ย ทะลุมาได้ไงอ่ะ เฮ้ย
ยากัดกัดกัดไง
เออผึ้งชนะครับ
เฮ้ย
โอเค
สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจกับน้องทางๆนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งก็อย่าลืมกดติดตามด้วยก่อนจบให้มาสู้กับแรปเตอร์
บ๊ายบาย ไปแล้ว บ๊ายบาย
บาย ยังไม่ได้กดบังคับเลยบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจมูกจมูก